ก็ให้จำตัวนี้ไว้แล้วเราจะเห็นชัด บางคนก็อยากให้มันเป็น A A อย่างเดียวไม่พอบวกด้วย คือดีอยู่แล้วก็อยากให้มันตลอดนั่นพวกไม่เข้าใจโลก ถ้าเข้าใจโลกจะเห็นว่าอ๋อมันก็เป็น W มันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง อันนี้เราเข้าใจกฎกติกามารยาทของการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกอารมณ์ดีมีความสุขเพราะอะไร เกิดอะไรขึ้นก็รู้เท่าเกิดอะไรขึ้นก็รู้ทัน ไม่โยกไม่คลอนสบายสบาย เหมือนกับ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอาตมาภาพรู้จัก วันหนึ่งมีคณะ ลูกศิษย์ลูกหาไปเยี่ยมท่านท่านเป็นครูบาอาจารย์ มีลูกศิษย์ลูกหาไปเยี่ยม ท่านอายุแค่หกสิบกว่า แต่คุณโยมคนหนึ่งที่ไปเยี่ยมนั้นไม่เคยรู้จักท่านเห็นท่านผมสีดอกเราก็ทักก่อนเลย อาจารย์ ปีนี้เจ็ดสิบเท่าไหร่แล้ว จริงๆท่านอายุหกสิบห้า แต่คนทักเนี่ยตั้งให้เจ็ดสิบขึ้นนะ คนตอบเป็นคนอารมณ์ดีเพราะอยู่ในธรรมะ เขาถามว่าเจ็ดสิบเท่าไหร่แล้วเนี่ยคนตอบก็บอกว่าโอ้ยปีนี้เจ็ดสิบห้า รับมุกเลย อันเนี้ยคือแต่มามองว่าเป็นคนอารมณ์ดีนะไม่โกรธ นอกจากไม่โกรธแล้วก็ทำให้เรื่องนั้นกลืนกันไป ดังนั้นถ้าเราเข้าใจโลกเข้าใจธรรมอย่างที่อาจารย์ภาพพูด คุณโยมจะอยู่ที่ไหนคุณโยมจะเหมือนคนที่โลอยู่บนยอดคลื่น มันมีความสุข เป็นพระก็เป็นพระที่มีความสุขเป็นคฤหัสถ์ก็เป็นคฤหัสถ์ที่มีความสุขเป็นผู้บริหารก็เป็นผู้บริหารที่มีความสุข เป็นลูกน้องก็เป็นลูกน้องที่มีความสุขเหมือนลิ้นงูอยู่ในปากงู คือปากงูมันเต็มไปด้วยพิษ แต่พิษนั้นมันไม่เคยทำร้ายเรา ถ้าคุณโยมเข้าใจทั้งทั้งเก้าข้อที่ว่ามานี้เมื่อไหร่ อาตมาภาพเราประสบความสำเร็จในฐานะคนทำงาน และสำคัญที่สุดประสบความสำเร็จในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งเพราะเรารู้ทั้งทางโลกรู้ทั้งทางธรรม ทีนี้จะสรุปว่าอารมณ์ดีเพราะมีความสุขประกอบด้วยคุณสมบัติอะไรบ้าง หนึ่งมีสัมมาทิฏฐิ สองดำริถูกทาง สามวางตนเหมาะสม สี่ชื่นชมคนอื่น และห้าไม่ฝืนสังขารหกทำงานสุจริต เจ็ดฝึกจิตให้สูง แปดไม่ปรุงความคิด เก้าไม่ยึดติดโลกธรรม ทั้งเก้าข้อนี้ใครเข้าใจแล้วตีประเด็นให้แตก รับรองแล้วว่ามีความสุข มีความสุขแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งสะท้อนออกมาให้เห็นชัดเหมือนดอกไม้ที่แย้มบานเพราะว่ามันได้รับน้ำแล้วรากมันชุ่มชื่นมีอาหาร สิ่งนี้ก็คืออารมณ์ดี อารมณ์ดีเพราะมีความสุขความสุขนี้จะเป็นรากฐานให้อารมณ์ดี แต่ทั้งอารมณ์ดีทั้งความสุขมันยังเป็นผล มันจะเกิดภาวะสองอย่างนี้ได้ก็ต้องมีเหตุและเหตุคืออะไรเหตุก็คือทั้งเก้าข้อที่อาตมาภาพกล่าวมาทั้งหมด อันนี้ก็หวังว่าคุณโยมจะลองเอาไปปรับไปประยุกต์ใช้ดู ทีนี้เราก็เหลือประเด็นสุดท้ายซึ่ง มันจะยังไม่เข้าใจถ้าไม่ได้ฝึกก็คือเรื่องการฝึกจิต ก่อนที่เราจะฝึกจิตอาตมาภาพก็จะเปิดให้ให้คุณโยมซึ่งนั่งอยู่ในที่นี้เนี่ย ได้มีส่วนในการร่วมเสวนาธรรม จากนี้ก็เจริญพรคุณโยมทุกท่านได้ร่วมแลกเปลี่ยนกัน ใครมีอะไรจะแลกเปลี่ยนก็ขอเจริญพร
ไม่มี ไม่หมดเลย
อืม
มีไหมคะ
อืมอืม
ใช่คะ อืม
ถ้ามีประเด็นสงสัยก็ถามนะ แต่มาภาพตอบได้หมดไม้จิ้มฟันยันเรือรบ แต่ถูกไม่ถูกนี่ไม่รับประกัน อืมคือถ้าให้ตอบตอบหมดเลยนะ จะใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ อืม
หนูมีคำถามเคยเคยเป็นวันแล้วท่านอาจารย์เคยเทศบอกว่าถ้าทำบุญแล้วการที่เราขอพระพุทธเจ้าขอนู่นขอนี่อย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเขาบอกว่าการทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเหมือนเหมือนกับการทำบุญแล้วเหมือนเราขอขอผลประโยชน์ตอบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ท่านอธิบายเพิ่มเติม
เจริญพร คือทำบุญแล้วควรอธิษฐานไหม ประมาณนั้นนะ จริงๆแล้วเนี่ยการทำบุญมันมีระดับ สิ่งหนึ่งซึ่งเรามองข้ามแล้วก็สอนการผิดในสังคมไทยก็คือเราบอกกันว่าเวลาทำบุญอย่าขอ แต่เราไม่เคยรู้ว่าแท้ที่จริงการที่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นอะไรเนี่ย เพราะว่าเขามาจากการตั้งจิตอธิษฐาน พระพุทธเจ้าก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ท่านเคยเป็นพระโพธิสัตว์ วันหนึ่งได้พบพระพุทธเจ้า แล้วก็ท่านทำหนทางถวายไม่ทัน ท่านจึงนอนนอนลงกับพื้นและให้พระพุทธเจ้าทีปังกรเนี่ยเสด็จดำเนินผ่านบนหลังของท่านเรียกว่าถวายหลังเป็นสะพาน พอพระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินผ่านท่านก็ลุกขึ้นและตั้งจิตอธิษฐานว่าในอนาคตการชาติใดก็ตาม ขอให้หม่อมฉันได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นเช่นเดียวกับพระองค์บ้าง ด้วยคำอธิษฐานตรงนั้นทำให้ท่านปักจิตปักใจเขาเรียกว่าตั้งโปรแกรมจิต แล้วก็มุ่งมั่นที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ในระหว่างที่มุ่งมั่นจะเป็นพระพุทธเจ้ามีศัพท์เทคนิคเรียกว่าโพธิสัตว์ โพธิแปลว่าตรัสรู้สัตวะนี่แปลว่าผู้เกี่ยวข้องโพธิสัตวะหรือโพธิสัตว์แปลว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับการตรัสรู้ หรือผู้ที่ผูกจิตปักใจว่าจะตรัสรู้ในวันใดวันหนึ่ง การที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์เพราะท่านอะไรเพราะท่านอธิษฐานปักจิตปักใจเอาไว้ หรืออย่างพระสารีบุตร การที่ท่านจะเป็นพระสาวกที่มีปัญญาเลิศที่สุดในพระพุทธศาสนาก็เพราะอะไร วันหนึ่งท่านไปทำบุญแล้วเห็นพระสาวกของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งเนี่ยได้รับการแต่งตั้งจากพระพุทธเจ้า ให้เป็นผู้มีความเป็นเลิศด้านมีปัญญาเป็นเอก ท่านก็บอกเอ๊ะทำไมเราจะได้รับการแต่งตั้งอย่างนั้นบ้างก็ทำบุญ นิมนต์พระพุทธเจ้ามาเสวย แล้วก็เลี้ยงภัตตาหาร พอเลี้ยงภัตตาหารเสร็จ ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเกิดในชาติใดก็ตามขอให้ข้าพระองค์นั้น ได้เป็นอัครสาวกผู้มีปัญญาเช่นเดียวกับสาวกของพระองค์บ้าง ก็ด้วยแรงอธิษฐานเช่นนี้ ทำให้มาเกิดเป็นพระอัครสาวกซึ่งมีปัญญามากที่สุด เพราะฉะนั้นคุณโยมจะเห็นว่าที่เราได้นั่นได้นี่มาเพราะเราอธิษฐานนะ แต่มันไม่ได้อธิษฐานอย่างเดียวอธิษฐานแล้วเราจะต้องทำด้วย แต่ในเมืองไทยเนี่ยเราสอนกันว่าทำอะไรแล้วขออย่าอธิษฐาน ปรากฏว่าเหมือนกับเรามีข้าวเปลือกอยู่ซึ่งมันมีศักยภาพที่จะงอก แล้วเอาไปหว่านบนพื้นซีเมนต์ไม่ต้องอธิษฐานทำไป ถามว่าข้าวเปลือกมันจะงอกไหม มันไม่งอกอะทำโดยไม่หวังผล เพราะฉะนั้นคุณหวังผลได้ถ้าตราบใดก็ตามผลนั้นเป็นผลในทางสุจริต แล้วถ้าสูงกว่านั้นอาจจะทำโดยไม่หวังผลก็ได้ก็เรียกว่าทำเพื่อสละทำเพื่อฝึกจิตให้สูง หนึ่งถ้าทำบุญเนี่ยหวังผลก็ได้แต่ขอให้ผลนั้นเป็นไปในทางที่ถูกด้วยการอธิษฐานให้ถูกต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง และสองถ้าทำเพื่อต้องการฝึกใจให้สูงก็ทำเหตุอย่างเดียวไม่ต้องอธิษฐานเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเหตุมันถูกต้องแล้วผลมันเกิดเอง เหมือนเราเอาถั่วเขียวไปเพาะเนี่ยเราอยากให้มันเป็นถั่วงอกไหมไม่ต้องอธิษฐาน ถ้าเหตุปัจจัยมันจะงอกมันก็งอก ไม่ว่าหลวงพี่เท่งจะพูดหรือไม่พูดนะ มันงอก อาตมาเชื่ออย่างนั้นนะ เอาคุณเอาดอกบัวไปแช่น้ำเนี่ย ตอนที่คุณซื้อมามันตูมใช่ไหมเอาไปใส่ใส่ในแจกัน เอาเช้านี้มาดูมันบาน ทำไมมันบานฉันไม่ได้ขอซะหน่อยนึง เพราะอะไรเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยที่จะให้บานมันมีเงื่อนไขที่จะให้บานมันก็บาน เหมือนเรานั่งรับประทานอาหารเรารับประทานเราก็ทานไปทานไปเราต้องอธิษฐานไหมว่าเอออีกสักครู่ใหญ่ๆเนี่ยขอให้ฉันอิ่ม ไม่ต้องใช่ไหม คือถ้ามันมีเงื่อนไขที่จะให้อิ่มมันก็อิ่มเช่นเดียวกันเมื่อเราทำบุญ ถ้าเราทำถูกที่ถูกทางถูกหลักวิธีแล้วเธอไม่ต้องอธิษฐานอะไรเลยผลมันเกิดโดยอัตโนมัติเพราะมันเป็นไปโดยธรรมชาติ ดังนั้นโดยสรุปต่อคำถามนี้คือหนึ่งถ้าจะอธิษฐานก็ได้ สองถ้าไม่อยากจะอธิษฐานก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าทำเหตุถูกเดี๋ยวผลมันดี ท่านเรียกว่าทำเหตุดีแล้วไม่ต้องอ้อนวอนผลเกิดเอง อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีคุณโยมจะได้เข้าใจกันด้วยนะเพราะว่าคนไทยเข้าใจผิดกันเยอะมาก แล้วท่านอื่นมีไหม
อยากถามเรื่องเกี่ยวกับการใส่บาตรนะคะ ฟังมาหลายหลายคนพูดว่าใส่บาตรต้องกรวดน้ำถึงจะถึงกับคนที่เราอธิษฐานไม่ทราบว่าเป็นยังไง
คือ จริงๆการกรวดน้ำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของการตัดใจให้ แต่ถ้าเราตัดใจให้แล้วเนี่ยไม่กรวดน้ำก็ได้เช่นเดียวกัน ทำไมเราจึงกรวดน้ำก็เพราะว่าในครั้งพุทธกาลเนี่ยพระเจ้าพิมพิสาร ถวายสวนหรือถวายพระราชอุทยานของพระองค์ที่ชื่อเวฬุวันเนี่ยเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ทีนี้เมื่อถวายไปแล้ว พระองค์ทรงลืม อุทิศส่วนกุศล ปรากฏว่าคืนนั้นเนี่ย พระญาติของพระองค์ซึ่งในหลายภพหลายชาติเนี่ย ทำบาปเอาไว้ไปเกิดเป็นเปรต เขาก็หวังนักหวังหนาว่าวันนี้พระญาติของเราซึ่งมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสารทำบุญใหญ่เจ้าที่ส่วนบุญให้แต่พระเจ้าพิมพิสารทำบุญแล้วลืมอุทิศ เปรตเหล่านั้นก็เลยมารบกวนด้วยการมาร้อง ร้องให้เสียงน่ากลัว พระเจ้าพิมพิสารนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธองค์พระพุทธองค์บอกว่าอ๋อไม่มีอะไร ที่ได้ยินเสียงเมื่อคืนน่ะเป็นเสียงเปรตซึ่งเคยเป็นญาติของพระองค์เขามาขอส่วนบุญ พระเจ้าพิมพิสารรู้เช่นนี้จึงนิมนต์พระพุทธเจ้าทำบุญเลี้ยงพระใหม่แล้ว ตั้งใจหลั่งน้ำทักษิโณทกก็คือน้ำสำหรับกรวดแต่พระมหากษัตริย์เราเรียกว่าน้ำทักษิโณทกก็หลั่งลงดินในลักษณะว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าของที่ฉันถวายไปในวันนี้ บุญใดๆก็ตามเกิดไม่ขึ้นฉันยกให้เปรตทั้งหลายซึ่งเคยเป็นญาติของฉัน เราอาศัยจริยาตรงนี้ มาถือว่าเวลาทำบุญต้องกรวดน้ำ เราไปทำตามเจ้าท่าน ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้ คือเวลาเราให้ไปแล้วเนี่ย ถ้าใจมันให้มันก็ให้เลย เพราะสิ่งที่จะถึงเนี่ยมันไม่ใช่น้ำถึงนะคือใจเราถึงเจตนาเราถึงใช่ไหม หรือเวลาเรา แม่บอกรักลูกนะ โอบกอดลูกไปส่งลูกไปเมืองนอกโอบกอด แม่ไม่ได้พูดสักคำว่าแม่รักลูกนะแต่ลูกรู้ไหม ถ้าใจมันถึงเนี่ยมันรู้นะไม่จำเป็นต้องพูด แต่ถ้า เป็นหนังไทยหรือละครน้ำเน่าไทยเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนี้ ให้นางเอกกลับออกมาจากข้างนอกนั่งลงบนเตียงนอนแผ่ ยังบอกคนดูอีกว่าเหนื่อยจังเลย จริงๆไม่ต้องบอกเขาก็รู้ ใช่ไหม ถ้าอย่างนี้ฮอลลีวูดไม่ได้ เพราะนางเอกเป็นแจ๋วเนี่ยเอาไม้กวาดมากวาดบ้าน หันมาบอกคนดูทำความสะอาดซะหน่อยเธอไม่ต้องพูดหรอก อันนี้เช่นเดียวกันเมื่อเราทำบุญเนี่ยถ้าใจเราตั้งใจอุทิศไปแล้วจิตมันถึงแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกรวดน้ำก็ได้ แต่เพื่อความแน่นอนและเพื่อความมั่นใจกรวดน้ำด้วยก็ดีมากเพราะอะไร คือเมื่อเรากรวดน้ำจิตของเราจะรวมกันเป็นสมาธิผ่านกระแสน้ำ การอุทิศของเราก็จะมีพลังแรง โดยสรุปก็คือถ้า ถ้ามีน้ำก็ขอให้กรวดน้ำด้วยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะใจมันถึงและเพิ่มนิดนึงก็คือว่า เวลาทำบุญใหญ่เนี่ย จำเป็นไหมว่าต้องให้คนที่อยู่โน่นกรวดน้ำแล้วที่เหลือเนี่ยเราชาร์จแบตกันหรือชาร์จบุญกันแตะบั้นเอวกัน ทำยังไงว่าส่วนบุญมันจะไหล มันจำเป็นไหมแต่มาพระบอกว่ามันไม่จำเป็น แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่เสียนะ ใช่ไหมมันก็ไม่เสียนะ บางคนคอยมานานแล้ววันนี้จะได้แตะแน่ๆก็ได้แตะเจ้านาย ก็ถ้าทำให้รักกันก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่น่ารัก แต่บางคน ไม่ได้แตะไม่ได้นะโกรธเลยนะเร็วๆว่าเนี่ย ซึ่งอาตมาไปเห็นแล้วอาตมามันสะเทือนใจพระ บางทีพ่อแม่ลูกโกรธกันนะ เร็วๆมาแตะนี่พระท่านใจ ลูกก็มาไม่ทัน บางทีบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันไม่มีเหตุผลเนี่ยทำให้คนรุ่นใหม่เซ็ง เขาบอกว่าคนรุ่นใหม่เซ็งพระกับพ่อไง คือบางอย่างมันอธิบายไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่บางครั้งนี่มันไม่ได้มันไม่ได้งมงายเพราะพระพุทธศาสนานะแต่เพราะว่าเราถือตามๆกันมา อันนี้เป็นความรู้เสริมว่าฝากคุณไว้ ประเด็นอื่นมีไหม ก็ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราปฏิบัตินะ
เจ้าค่ะท่านท่านท่านผอเจ้าค่ะอยากจะกราบเรียนขอคำแนะนำค่ะ จากที่ท่านเทศมาทั้งสองครั้งเนี่ยนะเจ้าค่ะ คือถ้าทุกคนเนี่ยคิดได้ทำได้นะคะค่ะแล้วก็มี